สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับเฮาคือเก่านะทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะขอกราบสบายดี เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยภาคอีสานบ้านเฮาเนาะสาวแตงขอกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีทุกท่านเลยเด้อจ้า นี่สาวแตงกะ ว่าสิไปหาเห็ดอยู่โคกเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี้อีแม่เราได้ถ้วยหนึ่งเนาะเห็ดบดเนาะ มันบ่มีหยังกินแกงเพลนนะพ่อแม่พี่น้อง ไปไปเบิ่งไปโซนนำกันเลยจ้าลมก็แห้งแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิเข้าช่วงหน้าหนาวแล้วเนาะ พอดีว่าบ่ได้เกี่ยวข้าวเนาะรอไปก่อนเนาะ ถ้าข้าวสุกจึงสิเกี่ยวเนาะอีกห้ามื้อพุ่นล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปไปโคกนำกันเนาะจ้า ไปนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องพูนสิเลาะ ไต่คันพายเทิงหม่องสะแตงงมหอยพุ่นแหละเนาะ ไปหาเบิ่งตามต่อเนาะ เพราะว่าเห็ดมันออกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ย่านว่าหมาน <laughs> จักสิได้หรือบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลองไปเบิ่งเนาะ เพราะว่าตลาดตะลี่ก็ไปบ่ได้เนาะจักสิหากินหยัง ก็ไปหาเบิ่งเสี่ยงดวงไปซะแหละพ่อแม่พี่น้องย่านว่ามันได้ บ่ได้ก็มาเนาะ <laughs> ค้ากะหลุยก็บ่ทันเซาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ร้านขายยาก็บ่เปิดเนาะ ปิดบ่มีกำหนดเนาะตลาดหลักสามสิบห้าก็ได้ พายเทิงสแตงงมหอยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิไต่คันพายไปพูนน่ะ พู้สิไปทางพุ่นเนาะสแตงเคยเอาเห็ดเนาะเห็ดสิหลายเนาะเห็ดบดนะ มันสิออกตามตอจิกเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิไต่คันพายสแตงลงพุ่นแหละเนาะ นี่พายเทิงสแตงเนาะ อันนี้ก็ สิเป็น พาย หม่องเทียงสแตงหั่นแหละพู้ แล้วก็สิเป็นงัวเนาะ ปล่อยงัวในสวนเนาะพ่อแม่พี่น้องในสวนเทียงตัวเองนี่แหละ เป็นผายเทิงอันนี้ ห้อยสิลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แตงก็สิเลาะ แถวตอไม้ไปเรื่อยๆเนาะตอลักหัวมันก็ออกได้พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สแตงก็ฮอดโคกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆเนาะหม่องสแตงเคยเอาเฮ็ดหั่นแหละ นี่สิเป็นตอจิกพ่อแม่พี่น้อง สิได้เฮ็ดหรือบ่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกระต่ายสแตงบ้างใหญ่มีดพร้อมเนาะ เฮ็ดคือเพิ่นสิได้เฮ็ดหลายนี่เนาะ <laughs> ไปไปนำกันพ่อแม่พี่น้อง เลาะขึ้นเทิงพู้นแหล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต่อหลายเนาะ นี่ก็สิเป็นป่าวิกเนาะเขาจะปลูกเนาะพ่อแม่พี่น้องปลูกใหญ่อะไรนะจักจักไหลเนาะสแตงก็บ่จักเนาะ แดดอลีพามาเลาะโคกเด้อมานี่ จักสิได้หรือบ่ <laughs> สแตงเคยเอาเนาะเห็ดก็สิไปหาเบิ่งต่อที่มันเคยออกหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แถวนี้เขาก็ทางแปลนเบิดพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเขาขายแหละเนาะ ขายแล้วเขาก็ทางเลยเนาะ มีบ่นี่ต่อสแตงเคยเอาพ่อแม่พี่น้อง นี่ต่อนี่บ่มีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ได้ต่อสแตงเคยเอาพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งก็จักสิมีหรือบ่ <laughs> ฟ้าแดดคักอลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ให้สแตงปิดหน้าเนาะบ่ได้ปิดให้มันขาวได้พ่อแม่พี่น้อง ปิดที่บ่ให้มันร้อนเนาะนี่ต่อสแตงเคยเอาบ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยันบ่ได้กินหยังอยู่มานี่ ตอนนี้สแตงก็เคยเอาเนาะ บ่มีจักดอก ฟ้าแดดคักอลี นี่มันสิออกน้ำตอจิกแบบนี้เนาะเฮ็ดธรรมชาติเนาะแต่ว่าบ่มีจักดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สงสัยจำแจ่วมักพริกคือเก่าเนาะจ้ะ บ่มีแนวกิน สิเลาะตามตอเนาะมีแต่ตอเนาะอยู่เทิงพี่เนาะ มันสิเป็นที่โล่งๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นที่นาเก่าเนาะนาเหือเนาะแต่ว่าเขาบ่เฮ็ดแล้วเนาะ เขาเศร้าเฮ็ดแล้วก็ ปล่อยให้มันเป็นนาเหือนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสแตงเคยเอาได้บ่มี บ่มีจักต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดก็บ่ได้จักดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิเมื่อพายแล้วบัดนี้ ไปเมื่อยไปล่าซื่อๆเนาะ <laughs> มาจำปลาแดกคือเก้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังใครว่ามีปลาแดกเนาะ แคมนาตัวเองก็บ่มีจักดอก ว่านนี่ผัดได้เนาะถ้วยหนึ่งเนาะ มันนี่บ่มานซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไต่คันพายไปคือเก่าเนาะ แต่ว่าอันนี้คันพายไปเทียงเนาะ สิเป็นห้องน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องน้ำสิไหลเนาะ ไหลจากพายเทิงหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไหลลงหลุมพูน ไปเมื่อยซื่อๆเนาะ ใส่กันพายเมื่อแล้วบัดนี่ เมื่อจำปลาแดกคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง สิย่างไปเบิ่งมังหุ่งอยู่สวนมีอยู่บ่เนาะ พายเทิงเป็นพายหม่อง เทียงสแตงแม่ของสแตงป้อนข้าวเพิ่นนั่นแหละเนาะเพิ่นก็สิกินตามคันพายนี่กะ ลูกเพิ่นสองโตเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตัวผู้เนาะ สิเป็นตัวแม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปหาอยู่โคกอยู่ป่าบ่ได้เนาะนี่ นี่นี่ เห็ดละโงกเหลืองเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ อ่านี่ ตั้งเก็บเอากันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็สิมาได้เพิ่นมาได้อยู่คันพายเนาะตั้งสิเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะพ่อแม่พี่น้องมันเคยออกเนาะหมองไหนเนาะมีแต่ดอกใหญ่ๆได้ถ้ามันออกเนาะ เพราะว่ามันเคยออกหล่านะพ่อแม่พี่น้อง หม่องแคมหน้านี่แหละเนาะผู้ป๊าด ผู้พ่อแม่พี่น้อง มันบานไปแล้วเนาะผู้ เสียดายเด้ แต่แตงคือบ่เห็นเนาะคือลงมาเกี่ยวเข่าเลยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ผู้ เห็ดละโงกแล้วพ่อแม่พี่น้องนะคะนี่มันก็นี่ นี่เห็ดละโงกเนาะมันเคยออกหล่าแล้วมันออกเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มันบานไปแหละเนาะมีแต่ดอกบานๆนะบ่มีดอกจุ่มเด้อโอ้ผิดผิดมาเด้อมาเก็บเห็ดนำกันเด้อไปหลอกคอกก็จนเมื่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องมาได้มาได้อยู่หมองคันผายเนาะ <laughs> มาเด้อเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้ามันเคยออกหล่าเนาะพ่อแม่พี่น้องดอกจุ่มเนาะกินแกงเห็ดนำกันเด้อมันเคยออกหล่ามันก็สิออกยามนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เป็นดอกบานมันเนาะแต่งให้เบิ่งมันบานมันนะพ่อแม่พี่น้องย่างจนเมื่อยเนาะมันบานนะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยมันหักแล้วพ่อแม่พี่น้องดอกบักใหญ่เนาะกุ๊บก็บ่อยู่หัวเนาะโอ้ยลมพัดกุ๊บห้างมาใส่แตงถ้ามันจูมนี่แห้งสิใหญ่พ่อแม่พี่น้องพอแกงเนาะรอดตายเลยเนาะเพื่อเพื่อว่าสิให้มันเน่าแล้วมันออกหลายๆเนาะบัดหน้ามันสิออกหลายกว่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยรอดตายแล้วสาวแตงแล้วมันแกงสะพายอีตู่หอมๆแซ่บๆเนาะพ่อแม่พี่น้องปุ๊บก็บ่อยู่เนาะหลายเติบเนาะเดี๋ยวเต็มกระตาเนาะเห็ดละโงกเนาะสแตงก็สิเมื่อเที่ยงแล้วไม่ได้เที่ยงก็อยู่ใกล้ๆนั่นแหละแกงกินเนาะพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้ะเห็ดละโงกออกออกยำหลาเนาะ <laughs> สิเมื่อเที่ยงแล้วมาดิเมื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้จักดอกเนาะหลอกโคกเนาะได้แล้วบ่ได้ไปเมื่อแกงกินน้ำกันสแตงก็มาฮอดเที่ยงไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะมักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งติดตามให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์กำลังแรงใจสแตงสั่งคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะก็สิขอตัวไปแกงเห็ดละโงกกินข้าวแล้วเนาะบ่ายสองโมงสิบนาทีแล้วเนาะหลังจากไปตั้งแต่เที่ยงเที่ยงพุ่นละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดจักดอกมาได้มาได้อยู่คันพายตัวเองเนาะเห็ดละโงกออกยำหลาเนาะสำหรับมื้อนี้สแตงก็ขอลาเนาะสบายดี